พยานนี่น่ารักมาก
รางวัลแรก เสื้อ
เป็น
ใช่ไหม
แต่วันนั้นไปเดินไปซื้อของที่อาโซ
อันนี้เดี๋ยวให้นั่งจับรางวัลแรก
รางวัลแรก
เอายัง
รางวัลแรกกรอบรูปเหรอ
มีกี่อัน
รางวัลที่หนึ่ง
เนี่ย มีเดี๋ยวนะคะมีใครถ่ายวิดีโอบ้างนี่ไงมี
ไหนครับ
เขาถ่ายวิดีโอ
จับเลยป่ะครับ
อันนี้รางวัลที่สอง
สองกรอบรูปสองกรอบรูป
ได้ครับ
ใครฝากทวิตหน่อย
จับแล้วนะ
จับ
จับแล้ว
อ่านหมายเลข
หมายเลข932
9
โอเค ผู้โชคดีค่ะผู้โชคดี มีหลักฐานเลยค่ะผู้โชคดี รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งค่ะเสื้อวันเดอร์แลนด์นะคะ
เดี๋ยวขอความพิเศษ
ครับ
เสื้อที่ใส่มาอะไรนะ
อ๋อเสื้อตัวนี้ใส่มาตั้งนานแล้วครับเป็นเสื้อใส่ตั้งแต่สมัยแดนเซอร์
ตัวใหญ่มาก
หอมมาก
ยังไม่ได้ซักเลยไม่ใช่ จับแล้วนะ
จับแล้วนะ ลึกลึกลึก ลึกลึก
ที่สุดแล้วครับ
900อีก
584ครับ
584
584
อันนี้คือเสื้อครับผม
584
ยินดีด้วยนะครับ584
584
ครับผมก็
พี่เบียร์
ขอบคุณมากนะครับก็เสื้อตัวนี้ใส่มานานมากแล้วยังไงฝากดูแลรักษาต่อ
โอเคนะคะจับอีกแล้ว
ซื้อไป เดินไปที่สอง
ที่วัดปทุมหมายว่าเราต้องทำอะไร
ครับผม801ครับ
801นี่ บ้าน
สมหท
อีกแล้ว
พี่อ๋อ พี่อ๋อ พี่อ๋อ
โอเคค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยว
อันนี้ ครับ
ไม่ใช่898
พูดอะไรหน่อยครับ
ครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อ ก็ อันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มีกิจกรรมสนุกๆอย่างนี้ร่วมกันก็ยังไงหวังว่าพวกเราจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ เราอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนนี้อัลบั้ม วางแผนแล้วยังไงก็ฝากด้วยกันนะครับผมตั้งใจทำมากๆมีหลายเพลงในนี้ที่อยากให้ทุกคนฟัง
มองแขน
ไหนใครไปสตาร์สเตจบ้างครับ
ค่ะค่ะ